หนึ่งนะคือพี่สองคนขึ้นขึ้นเป็นเป็นผู้ชมใช่ไหม
อืม
แล้วให้น้องๆอ่ะแข่งกันเอง
ตี
กูว่ามันก็น่าสนุกดีนะกูชอบนะ
ไม่มีใครกดเลย
feel เหมือนภาคคู่อ่ะจิ้ว
คู่เทพ
เออคู่เทพอ่ะ
อันนี้ไปไหนอะ
อ่ะขาสามขาสามมาแล้วใครไม่เคยเล่นใครอยากเล่นเฮ้ยใครอ๋อคอนดัง พี ซี อาร์ ซี
เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โหยังเปิดตัวแรงซะด้วยตัวนี้อ่ะ
อันนี้คือพี่แฟรงก์กับพี่จิ๋วดูเหรอ
ใช่พี่อยากเป็น feel คนดูมั่งพี่เป็นคนเล่นมาร้อยกว่าคลิปละกูอยากเป็นคนดูบ้างโอเคแข่งเอาอะไรครับพี่แฟนแข่งเอามัน
เจออะไร ก็ดำ
พี่แฟรงค์หนูอยู่ฝั่งไหนนะพี่หนูลืมแล้ว
ลุกกับรับเหรอ อยู่ฝั่งนี้แหละครับถูกแล้ว
โอเคค่ะ
เออไอพวก
ยิงฉุบก็ได้อะหัวหน้าทีมนะหัวหน้าทีมอย่างเดียวนะ
เอออยู่ที่เลย
ตามนั้นแหละเอาหนึ่งสองสามเอา
ดำ
เอ้าผมโดนแบน
เอา
มึงโดนแบนอะไร
จะแบนแชทพี่ต้องพิมพ์ในดิสนั่นแหละงั้นนะพิมพ์ในดิสพิมพ์ในดิส
โอ
มึงโดน้ได้ไงวะ
ย
โดนได้ไงวะ
นี่แค่พิมพ์แชทยังทำไม่ได้เลยหนึ่งสองสาม
อืม
ก็นำเลือกถูกหรือกัน
แท็กเกอร์ดิ
เออ Attacker Battle
เออกันไป
แชมเปี้ยน Rinn twenty สองพันยี่สิบห้า Presented by เจ แซด อาร์ นะครับ
<laughs> โอ้ผม Rinn twenty ครับแล้วก็มากับ เจ แซด อาร์ ครับสปอนมาภาคเองอันนี้เป็นช่วงดับตัวนะครับ
ทีมจากตำบลนากลางอยู่ฝั่ง
เออ
Defender ในตอนนี้พบกับทีมตำบลนาโคกนะครับแล้วเป็น Attacker นี่ก็จะเป็นการคัดเลือกระดับตำบลนะครับผมเราจะตามหาตัวแทนนะครับผู้ที่เป็นแชมป์จะเป็นตัวแทนของตำบลเพื่อไปชิงแชมป์ Valorant Champion สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้จัดที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส
Thirty seconds left.
เอาเรียบร้อย
แล้วเจอหนึ่งก่อนครับ
อืม
แหมเขาใช้ปืนพกนะเขาไม่ใช้ skill ยิงด้วยโอ้ยยังรอดโอเค
เอาสองศูนย์ขึ้นนำไปก่อนของตำบลนากลางครับแล้วนาอีกนาหนึ่งมันชื่อนาแล้วก็ลืมนาสูงครับผม
เออเปลี่ยนชื่อทีมแม่งเลย
อ่า นาสูง <laughs> ดูเบดี้ไหมครับ
เบนี่ฮิเมะ หาไม่เจอครับแป๊บนึง
ตายครับ
โอ้โหโดนไปแล้วครับกว่าจะหาเจอก็ตายไปแล้วครับ
เอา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 
เอาแล้วยิงไม่โดนเอ็กเซียเอ็กเซีย
เออ
เอ็กเซีย
เอาเซเล่ครับ
เฮ้ย มึงยิงอะไร
เรียบร้อยครับเอาแล้วเขาบีบมาแล้วนะครับทางกลาง
ยิงไม่ตาย โอ้โหแล้วโดนคุมพื้นที่หมดเลยครับโรบอกมันเตอร์กำลังจะเจอเอาไปก่อนหนึ่งแล้วโดน
ดูครับ
trade ครับจากวิโรจน์ แล้วจะมาเจออ้ำชัยครับ
แล้วอามชาย
อ้ำชัยลูกซองรอดักเดินมาตายแน่มึงเออยิงไม่โดนไอ้เหี้ยเอา
ไอ้มันตาเขปะวะทีม
แล้วเหลือเป็น เบนิฮิเมะครับ
ไอ้เหี้ยลูกซองแม่งศูนย์ damage เป็นไปได้ไงวะแล้วนาสุมาเจอกันตรงรุ่นด้วย
แล้วสตันครับโอ้โหเต็มเต็มแล้วดันมายิง
เรียบร้อยครับผม ไอ้ของทางนากลางแล้วเป็นฮิเมะโคนออกไปพร้อมปาดโดสตันของเดดล็อกวาร์ปกลับมาสวยแล้วเทกลับมาอาร์มชัย
เอาแล้ววาร์ปหลบ โอ้โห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 
ที่เทมันเอารถตรงเอเมนยังไม่จบนะมีคนแฟงมาแล้ว
เฮ้ยแล้วมีคนอ้อมหลังมาครับ
แล้วนิ่งมากครับแล้วนิ่งมากครับนิ่งจนไม่ได้อะไรเลย
เอาอ้อมไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
น่าจะเป็นอัน้จบเรียบร้อยครับนากลางชนะไปสามหนึ่ง
โอ ย ไม่ไหวปะวะที